สวัสดีครับ ผมยืนอยู่ที่บ่อปางผมที่บ้านห้วยปลาดุก จะเก้าโมงหิวข้าว ก็เลยจินตนาการ ว่า เอ๊ะเราน่าจะปลูกข้าวกินนะ เพราะทุกวันเนี้ยเราซื้อข้าวกินมาอย่างตลอดและต่อเนื่อง ตุ่งตังก็ไม่ค่อยมีซื้อทิ้งห้ากิโลหมดก็ไปซื้อใหม่ ถ้าปลูกข้าวได้น่าจะดี ได้เรียนรู้กระบวนการปลูกข้าวด้วย จะได้สร้างความสมดุลว่าปลูกเท่านี้กินเท่านั้น จะได้มีกินอย่างยั่งยืน คิดต่อไปคิดว่าเออมีข้าวแล้ว มันน่าจะมีโปรตีนเพิ่มเติมจากแป้งจากข้าวนะ อยากกินไก่ อยากกินเป็ด ก็เลี้ยงมันเองซะเลย มัน มันอยากอะแต่เราอยากตามความจำเป็นขั้นพื้นฐาน นี่ก็บอปลา อยากกินปลาเอามาย่าง จิ้มน้ำเคย จิ้มน้ำปลาให้มันเค็มๆหน่อย กินกับข้าวร้อนๆ มันก็อร่อย ผมว่าผมจินตนาการแบบนี้ มันน่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องไหมครับ ถ้ามันถูกเราจะได้ขยับต่อ อยากกินผักเราก็จะปลูกผัก อยากกินผลไม้ เราก็จะปลูกผลไม้ ผักได้กินไว ผลไม้ได้กินช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร ปลูกไปพร้อมๆกัน สองปีเดี๋ยวก็ได้กิน นี่คือจินตนาการในขณะที่ผมหิวข้าว ซึ่งกำลังจะกินข้าว ทุกท่านว่าผมจินตนาการถูกต้องไหมครับ?